สวัสดีครับ Voice of America นำเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ ประจำเช้าวันอังคารที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 ตามเวลาในประเทศไทย โดยวันนี้อยู่กับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล และคุณนิติการกำลังวันนะครับสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ทหารอเมริกันเสียชีวิตหลังเผาตัวเองหน้าสถานทูตอิสราเอลเพื่อต้านสงครามกาซา อิสราเอลเผยแผนอพยพผู้ลี้ภัยออกจากราฟาก่อนโจมตี ขณะที่นายกปาเลสไตน์ยื่นใบลาออก สวีเดนได้ไฟเขียวจากฮังการีเข้าร่วมนาโต้สำเร็จ และภาพดาวเทียมเผยด่านลอยน้ำจุดใหม่ใกล้พื้นที่พิพาททะเลจีนใต้ ส่วนเสริมข่าววันนี้ครับ ชาติตะวันตกเร่งแผนส่งอาวุธ และรุดหาทางสู่สันติภาพยูเครน และส่งท้ายวันนี้สหรัฐพัฒนาหุ่นยนต์จิ๋วหิวแสงไร้แบตเตอรี่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ ครับคุณนิติการต้องไปติดตามประเด็นข่าวหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นหน้าหนึ่งในสหรัฐวันนี้นะครับเกี่ยวข้องกับประเด็นสงครามในกาซา
ค่ะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารแห่งกองทัพอากาศสหรัฐผู้หนึ่งนะคะ เสียชีวิตหลังจากจุดไฟเผาตัวเองหน้าสถานทูตอิสราเอลในกรุงวอชิงตันเมื่อวันอาทิตย์ค่ะ เพื่อที่จะต่อต้านการรุกรานที่เกิดขึ้นในกาซาตามรายงานของ AP นะคะ โดยพลทหารอากาศแอรอนบุชเนลวัย 25 ปีจากซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัส เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บจากไฟเผา ตามการเปิดเผยของสำนักงานตำรวจกรุงวอชิงตันในวันจันทร์ AP รายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกาของวันอาทิตย์ค่ะบุชเนลเดินตรงไปยังสถานทูตอิสราเอลในกรุงวอชิงตัน จากนั้นได้เริ่มจุดไฟเผาตัวเองพร้อมถ่ายวิดีโอ live streaming ทางสื่อสังคมออนไลน์ Twitch ไปด้วย ผู้ใกล้ชิดกับเหตุการณ์ได้เล่ากับ AP ว่าในช่วงหนึ่งบุชเนลได้พูดขึ้นว่าตัวเขาจะไม่ต้องร่วมกระทำผิดในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อีกต่อไป โดยวิดีโอดังกล่าวนั้นถูกลบไปจากแพลตฟอร์มในเวลาต่อมา กองทัพอากาศสหรัฐมีแถลงการยืนยันในวันจันทร์ค่ะว่าผู้ที่จุดไฟเผาตนเองเมื่อวันอาทิตย์ เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยทางกองทัพอากาศจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่แจ้งให้ญาติของผู้เสียชีวิตรับทราบแล้วค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูกำลังเสนอแผนปฏิบัติการทางทหารที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซาให้ทางคณะมนตรีของเขาพิจารณา ท่ามกลางเสียงตำหนิวิจารณ์จากนานาชาติที่อิสราเอลโจมตีสังหารประชาชนจำนวนมากในกาซารวมทั้งข้อกล่าวหาว่าอิสราเอลกำลังกระทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ ทางอิสราเอลออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานี้พร้อมกับยืนยันว่าได้ทำสงครามกับกลุ่มฮามาสภายใต้ข้อกำหนดตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกประการ และเมื่อเดือนธันวาคมค่ะทางสถานกงสุลอิสราเอลในนครแอตแลนตารัฐจอร์เจียแจ้งว่ามีผู้จุดไฟเผาหน้าสถานกงสุลและพบธงปาเลสไตน์ตกอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุนะคะซึ่งเชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในการประท้วงอย่างสุดโต่งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในสงครามครั้งนี้ค่ะ
ครับนั่นก็เป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับไปดูกันที่สถานการณ์จริงที่ตะวันออกกลางบ้างนะครับสำนักงานนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูประกาศในวันจันทร์ครับว่ากองทัพอิสราเอลได้เสนอแผนอพยพประชาชนชาวปาเลสไตน์นับแสนคนออกจากเมืองราฟาทางใต้ของฉนวนกาซาให้กับทางคณะรัฐมนตรีพิจารณาแล้วก่อนที่จะใช้ปฏิบัติการทางทหารเพื่อกำจัดกลุ่มฮามาสในเมืองดังกล่าวครับ สหรัฐซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญที่สุดของอิสราเอลในการทำสงครามกับกลุ่มฮามาสได้กล่าวเตือนรัฐบาลอิสราเอลเรื่องการใช้กำลังทหารภาคพื้นดินในเมืองราฟาซึ่งอยู่ติดกับพรมแดนอียิปต์โดยไม่มีการอพยพผู้ลี้ภัยหลายแสนคนออกจากเมืองดังกล่าวอย่างปลอดภัยเสียก่อนครับ ทางนายกเนทันยาฮูยืนยันว่าการโจมตีอย่างต่อเนื่องที่เมืองราฟาจะทำให้อิสราเอลกำชัยชนะอย่างเด็ดขาดเหนือกลุ่มฮามาสได้ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์อย่างไรก็ตามแถลงการของอิสราเอลในวันจันทร์มิได้ระบุว่ามีแผนจะนำบรรดาผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ที่อพยพออกจากเมืองราฟาไปอยู่ที่ไหนโดยทางอียิปต์ยืนยันว่าจะไม่เปิดพรมแดนรับผู้ลี้ภัยเหล่านั้นเข้าประเทศในขณะที่พื้นที่ส่วนอื่นๆของกาซาก็ถูกอิสราเอลทำลายจนย่อยยับในช่วง 5 เดือนที่ผ่านมาครับ กระทรวงสาธารณสุขของกาซาเปิดเผยว่ามีชาวปาเลสไตน์ในกาซาถูกสังหารไปแล้วเกือบ 30,000 คน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็ก ขณะที่อิสราเอลระบุว่าได้สังหารนักรบกลุ่มฮามาสไปกว่า 12,000 คนเช่นกัน ทางสหประชาชาติก็แสดงความกังวลว่าการใช้ปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในเมืองราฟาที่เต็มไปด้วยผู้ลี้ภัยนั้นจะยิ่งทำให้สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในพื้นที่ดังกล่าวเลวร้ายลงไปอีก เลขาธิการใหญ่ UN อันโตนิโอ กูเทเรสกล่าวว่าการโจมตีของอิสราเอลในเมืองราฟาจะไม่เพียงแค่สร้างอันตรายต่อชาวปาเลสไตน์กว่า 1 ล้านคนที่หลบภัยอยู่ที่เมืองนี้แต่จะถือเป็นการตอกตะปูตอกสุดท้ายเพื่อปิดตายโครงการความช่วยเหลือของสหประชาชาติด้วยครับคุณนิติการ
ค่ะทางกองทัพอิสราเอลเปิดเผยในวันจันทร์ด้วยนะคะว่าได้เข้าโจมตีลึกเข้าไปในเลบานอนค่ะมุ่งเป้าไปที่กลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาซึ่งแหล่งข่าวรายงานว่ามีการโจมตีใกล้เมืองบาอัลเบกในเลบานอนและคาดว่ามีผู้เสียชีวิต2รายนะคะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาอิสราเอลและกลุ่มเฮสบอลลาซึ่งเป็นพันธมิตรของกลุ่มฮามาสในกาซาโจมตีใส่กันและกันอย่างต่อเนื่องจนเกิดความกังวลว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนั้นอาจลุกลามไปยังพื้นที่อื่นในตะวันออกกลางค่ะเมื่อวันจันทร์อิสราเอลระบุว่าหนึ่งในโดรนของตนบินเข้าไปในเลบานอนถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธขณะที่เฮสบอลลายืนยันว่าระบบป้องกันตนเองทางอากาศนั้นสามารถยิงโดรนของอิสราเอลตกได้1ลำค่ะและในวันจันทร์อีกเช่นกันนะคะนายกรัฐมนตรีของชาวปาเลสไตน์โมฮัมเหม็ดเทเย ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนะคะเพื่อปูทางให้มีการเปลี่ยนแปลงในรัฐบาลของชาวปาเลสไตน์ซึ่งชาติตะวันตกรวมทั้งสหรัฐเองก็หวังจะให้เป็นผู้ปกครองฉนวนกาซาหลังสงครามสิ้นสุดลง ในปัจจุบันรัฐบาลของชาวปาเลสไตน์คือผู้ปกครองเขตเวสต์แบงก์แต่ไม่มีอำนาจเหนือฉนวนกาซานะคะหลังจากกลุ่มฮามาสชนะการเลือกตั้งเมื่อปี 2007 ค่ะโดยนายกผู้นี้กล่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าความท้าทายสำหรับขั้นต่อไปจำเป็นต้องมีรัฐบาลชุดใหม่และการบริหารจัดการทางการเมืองเพื่อรับมือกับความจริงบทใหม่ในฉนวนกาซาค่ะคุณนพรัตน์
ครับจากสถานการณ์สงครามในตะวันออกกลางไปที่เรื่องของสงครามรัสเซียกับยูเครนกันบ้างนะครับกองทัพยูเครนเปิดเผยในวันจันทร์ว่ารัสเซียทำการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธเข้าใส่หลายจุดของประเทศในช่วงข้ามคืนก่อนหน้านะครับขณะที่ผู้นำประเทศยุโรปหลายคนระดมการสนับสนุนให้กับกรุงเคียฟอยู่ครับ กองทัพอากาศยูเครนระบุว่าระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศของตนสามารถยิงโดรน 9 ลำจากทั้งหมด 14 ลำที่รัสเซียส่งเข้ามาตกลงเหนือน่านฟ้าเขตปกครองคาคิฟและดนีโปรเปตรอฟสก์และยังทำลายขีปนาวุธ 3 ลูกจากทั้งหมด 6 ลูกที่ถูกยิงเข้ามาด้วย การโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนที่ผู้นำประเทศยุโรปเตรียมเข้าประชุมที่กรุงปารีสเพื่อจะส่งสารแสดงจุดยืนของตนไปยังประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินและเพื่อต้านการกล่าวอ้างของเครมลินที่ว่ารัสเซียจะเป็นผู้มีชัยในสงครามที่ดำเนินเข้าสู่ปีที่ 3 อยู่เนี่ยครับ ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสส่งเทียบเชิญผู้นำกว่า 20 ประเทศในยุโรปมายังพระราชวังเอลิเซ่กรุงปารีสในเช้าวันจันทร์นะครับเพื่อร่วมการประชุมประเด็นการยกระดับของการรุกรานโดยรัสเซียเข้ายูเครนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาตามการเปิดเผยของที่ปรึกษาผู้นำฝรั่งเศสครับ รอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีมาครองเปิดเผยว่า ฉันทามติของที่ประชุมก็คือว่าทุกฝ่ายควรเตรียมตัวรับมือกับการโจมตีของรัสเซียที่อาจเกิดขึ้นได้ในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้าและต้องมีการเพิ่มการช่วยเหลือยูเครนมากขึ้นทั้งด้านการเงินและการทหารครับ ที่ปรึกษาประธานาธิบดีฝรั่งเศสบอกกับผู้สื่อข่าวด้วยว่าเราต้องการส่งสารอันชัดเจนอย่างมากให้กับปูตินว่าเขาจะไม่ชนะสงครามยูเครนและว่าเป้าหมายของเราก็คือการบดขยี้แนวความคิดที่ปูตินต้องการทำให้เราเชื่อว่าเขาจะเป็นผู้ชนะอยู่ดีครับ ความเร่งด่วนในการจัดหาอาวุธให้แก่ยูเครนเพื่อใช้ในการหยุดศึกการรุกคืบทางทหารของรัสเซียที่เข้าสู่ปีที่ 3 นี้แล้วนะครับกลายเป็นประเด็นสำคัญที่มีการถกเถียงกันทั้งที่ยุโรปและก็ที่สหรัฐขณะเดียวกันการเรียกร้องให้มีการหาทางออกอย่างสันติในความขัดแย้งรัสเซียยูเครนก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยในเวลาเดียวกันครับคุณนิติการกำลังวันครับมีรายงานของผู้สื่อข่าว VOA เวโรนิก้า บาลเดรัส อิเกลเซียสในประเด็นนี้มานำเสนอครับ
ค่ะสถานีรถไฟในดอนเนสทางตะวันออกของยูเครนเกิดเพลิงไหม้เมื่อวันอาทิตย์หลังการโจมตีด้วยระเบิดนำวิถีของรัสเซียรวมทั้งภาพของผู้นำกองทัพรัสเซียที่ลาดตระเวนอัฟดีอิฟกาที่รัสเซียยึดมาจากยูเครนเมื่อ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แม้ว่าความมุ่งมั่นของยูเครนยังคงแข็งแกร่งนะคะ แต่ยูเครนยังคงต้องการอาวุธและต้องการสิ่งนี้อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในทัศนะของรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนค่ะ
In the mathematics of war, we look to the enemy. Their economy is almost 2 trillion.
รัสเตม อูเมรอฟ รัฐมนตรีกลาโหมยูเครนกล่าวว่าในการคำนวณของสงคราม เราจะมองดูที่ศัตรู เศรษฐกิจของพวกเขามีมูลค่าเกือบ2ล้านล้านดอลลาร์ พูดง่ายๆก็คือเมื่อคำสัญญาไม่เกิดขึ้นในทันท่วงที เราจะสูญเสียผู้คน เราจะสูญเสียเขตแดน ด้านเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงประจำทำเนียบขาวระบุระหว่างการให้สัมภาษณ์ในรายการ Meet the Press ทางสถานีโทรทัศน์ NBC เมื่อวันอาทิตย์ เรียกร้องให้ไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนำร่างกฎหมายความช่วยเหลือยูเครนมูลค่า 61,000 ล้านดอลลาร์เข้าสู่การพิจารณาและลงมติในสภาสักทีค่ะ
Speaker Johnson, if he put this bill on the floor, would produce a strong bipartisan.
ประธานสภาจอห์นสัน ทางเจค ซัลลิแวนบอกว่าประธานสภาจอห์นสันถ้าเขาหยิบร่างกฎหมายนี้เข้าสู่การพิจารณาและลงมติในสภา มันจะเกิดเสียงสนับสนุนจากทั้งสองฝ่ายอย่างท่วมท้นในความช่วยเหลือต่อยูเครน เราได้เห็นสิ่งนี้ในวุฒิสภามาแล้ว และหากเราสามารถเติมเต็มกระสุนที่ขาดไป ยูเครนจะยืนหยัดอย่างกล้าหาญในการต่อสู้กับรัสเซียค่ะ ท่าทีของซัลลิแวนมีขึ้น1วันหลังจากสงครามที่รัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบดำเนินไปครบรอบ2ปี ซึ่งชาวยูเครนส่วนหนึ่งยังมีขวัญและกำลังใจที่ดีแม้สงครามจะเข้าสู่ปีที่3แล้วก็ตามค่ะ
Повіримо, що перемога за нами, весь світ за нами. Якщо Україна програє.
ทางอนาสตาเซีย เลฟินเซวาอาสาสมัครชาวยูเครนกล่าวว่าฉันเชื่อว่าชัยชนะจะเป็นของเราเพราะทั่วโลกต่างสนับสนุนเราหากยูเครนต้องปราชัยนั่นหมายถึงทั้งโลกจะต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับประเทศเดียว ทั้งนี้องค์การยูนิเซฟได้เตือนว่าสงครามรัสเซียยูเครนได้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อสภาพจิตใจของเด็กชาวยูเครน เด็กหลายคนเผชิญกับภาวะวิตกกังวลและขาดความสนใจรวมถึงการมีส่วนร่วมในโรงเรียนเนื่องจากภาวะสงครามค่ะ
Supplico che si ritrovi quel po' di umanità che permetta.
ทางสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงเรียกร้องให้ยุติความทุกข์เข็ญของผู้คนในสงคราม โดยตรัสว่าข้าพเจ้าขอวิงวอนความมีมนุษยธรรมที่จะสร้างเงื่อนไขสำหรับทางออกทางการทูตในการแสวงหาความยุติธรรมและสันติภาพที่ยั่งยืนค่ะ ในประเด็นเรื่องนี้ยังมีความหวังอยู่บ้างนะคะ เมื่อประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนได้กล่าวระหว่างการแถลงข่าวว่าจะมีการประชุมสุดยอดด้านสันติภาพยูเครนเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะ
Перший саміт інаугураційний, він відбудеться на сьогодні, поки що це так.
ผู้นำยูเครนบอกว่าผมหวังว่าการประชุมสุดยอดครั้งแรกนี้จะเกิดขึ้นตามข้อมูลที่มีณเวลานี้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเราไม่อาจสูญเสียโมเมนตัมทางการทูตนี้ไปได้โดยการประชุมสุดยอดจะเกิดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ส่วนการประชุมนัดที่2เราอยากให้เกิดขึ้นในพื้นที่อื่นๆในทวีปยุโรปค่ะ อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีเซเลนสกี้ทราบดีว่าไม่มีอะไรที่รับรองได้ว่าข้อตกลงสันติภาพนี้จะได้รับการยอมรับจากฝั่งรัสเซีย เนื่องจากร่างพิมพ์เขียวของหนทางสู่สันติภาพใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในการประชุมสุดยอดครั้งนี้ จะต้องได้รับการนำเสนอไปยังฝั่งของรัสเซียด้วยเช่นกันค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนิติการทุกท่านสามารถลองมาอ่านรายงานนี้และข่าวอื่นของเราได้นะครับที่เว็บไซต์ voathai.com ครับ ยังมีรายงานข่าวออกจากยุโรปอยู่นะครับรัฐบาลฮังการีให้การอนุมัติเข้าเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ของสวีเดนในวันจันทร์ครับส่งผลให้ประเทศจากภูมิภาคสแกนดิเนเวียนี้ก้าวขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มพันธมิตรทางทหารอย่างเต็มตัวได้แล้วหลังจากพยายามรักษาจุดยืนความเป็นกลางมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ การลงมติของฮังการีในวันจันทร์เป็นการปิดฉากโรคเลื่อนที่ดำเนินมานานหลายเดือนนะครับและทำให้สวีเดนสามารถดำเนินการเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายความมั่นคงของตนอย่างสมบูรณ์หลังนายกรัฐมนตรีอูฟคริสเตอร์ซอน แห่งสวีเดน เดินทางมายังกรุงบูดาเปสต์เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเพื่อลงนามในข้อตกลงด้านอาวุธระหว่าง2ประเทศนะครับ ภายหลังการลงมติอนุมัติของฮังการีนายกคริสเตอร์ซอนโพสต์ข้อความทางแพลตฟอร์ม X ว่าวันนี้คือวันแห่งประวัติศาสตร์และว่าสวีเดนพร้อมที่จะร่วมแบกรับความรับผิดชอบด้านความมั่นคงของภูมิภาคยูโรแอตแลนติกแล้วส่วนเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ก็แสดงความยินดีต่อข่าวนี้ทันทีด้วยโพสต์ทางแพลตฟอร์ม X ว่าการเข้าเป็นสมาชิกของสวีเดนจะทำให้เราทั้งแข็งแกร่งขึ้นและปลอดภัยมั่นคงขึ้นครับ ทั้งนี้รัฐบาลกรุงสต็อกโฮล์มถอยห่างออกมาจากนโยบายไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดของตนที่ดำเนินมานานหลายสิบปีเพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความมั่นคงกับนาโต้หลังรัสเซียส่งกองทัพรุกรานยูเครนเมื่อปี 2022 ครับ ผู้นำประเทศตะวันตกกล่าวว่าการที่สวีเดนเดินตามฟินแลนด์เข้ามาเป็นสมาชิกนาโต้ครั้งนี้หมายถึงการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินทำสิ่งสิ่งเดียวที่ตนพยายามหาทางป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นเมื่อทำการรุกรานยูเครนแต่ก็เกิดขึ้นจนได้นั่นก็คือการขยายตัวของกลุ่มพันธมิตรนาโต้ครับ โรเบิร์ต ดาวซิโอ นักวิเคราะห์อาวุโสจาก Swedish Defense Research Agency ซึ่งเป็นองค์กรคลังสมองของรัฐบาลสวีเดนให้ความเห็นว่าในวันนี้นาโต้ได้สมาชิกเพิ่มหนึ่งรายที่มีความจริงจังและมีความสามารถซึ่งจะช่วยขจัดความไม่แน่นอนในยุโรปตอนเหนือไปได้ รายงานข่าวระบุว่าสวีเดนจะช่วยแบ่งปันทรัพยากรต่างๆ เช่นเรือดำน้ำเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ถูกออกแบบและประกอบขึ้นมาเพื่อใช้ในทะเลบอลติกและกองบินขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยเครื่องบินรบกริปเพนให้กับกลุ่มพันธมิตรทางทหารนี้ด้วยโดยรัฐบาลสต็อกโฮล์มกำลังเร่งเพิ่มงบประมาณค่าใช้จ่ายทางทหารของตนอยู่ซึ่งคาดว่าน่าจะถูกปรับให้ถึงเกณฑ์ 2% ของ GDP ตามที่นาโต้กำหนดไว้ภายในปีนี้ครับ
ค่ะไปที่ประเด็นตึงเครียดในทะเลจีนใต้กันต่อนะคะ เพราะว่าภาพดาวเทียมที่ได้รับการเผยแพร่ได้ไม่นานนะคะ แสดงให้เห็นแนวด่านลอยน้ำจุดใหม่บริเวณทางเข้าสันดอนทรายสกาโบโรโชในทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพิกัดที่กำลังมีข้อพิพาทระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ในขณะนี้ค่ะรอยเตอร์รายงานว่าหนึ่งในภาพที่เผยแพร่โดยบริษัท Maxar Technologies เมื่อ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แสดงให้เห็นด่านลอยน้ำปิดกั้นทางเข้าสกาโบโรโชซึ่งเจ้าหน้าที่รักษาการชายฝั่งจีนอ้างเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ว่าได้ขับไล่เรือฟิลิปปินส์ที่รุกล้ำเข้าไปในน่านน้ำของจีนอย่างผิดกฎหมายนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฟิลิปปินส์ได้ส่งเรือของสำนักงานการประมงและทรัพยากรทางน้ำหรือ BFAR นะคะไปลาดตระเวนและขนส่งเชื้อเพลิงให้แก่เรือประมงฟิลิปปินส์ในบริเวณดังกล่าว พร้อมกับยืนยันว่ากิจกรรมของเรือฟิลิปปินส์ไม่ได้ละเมิดกฎหมายใดๆ ทางเจ ทาริเอล่าโฆษกกองกำลังรักษาการชายฝั่งฟิลิปปินส์กล่าวว่า เราคิดว่าด่านลอยน้ำนั้นมีจุดประสงค์เพื่อขัดขวางเรือของทางการฟิลิปปินส์โดยเฉพาะ เพราะจะมีการติดตั้งด่านทุกครั้งที่เห็นเรือของเราในบริเวณนั้น ด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนเหมาหนิงได้กล่าวว่าไม่นานนี้ ฟิลิปปินส์ได้กระทำการอันละเมิดอธิปไตยของจีนในน่านน้ำแถบสันดอนทรายดังกล่าว และว่าจีนจำเป็นต้องใช้มาตรการที่จำเป็นเพื่อปกป้องดินแดนในการปกครองของจีน รวมทั้งสิทธิและผลประโยชน์ทางทะเลของจีนอีกด้วย ทั้งนี้จีนกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์เหนือสกาโบโรโชซึ่งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของฟิลิปปินส์ และเมื่อปี 2016 ศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศในกรุงเฮกได้ระบุว่าการกล่าวอ้างของจีนไม่มีหลักการทางกฎหมายรองรับ แต่จีนปฏิเสธคำตัดสินที่ว่านี้ค่ะ นับตั้งแต่ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ขึ้นบริหารประเทศเมื่อปี 2022 ฟิลิปปินส์ได้ท้าทายการกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์ของจีนในทะเลจีนใต้ และการยึดครองพื้นที่สกาโบโรโชหลายครั้ง ขณะที่จีนก็ตอบโต้ด้วยการสกัดกั้นไม่ให้เรือของฟิลิปปินส์ส่งเสบียงให้กับเรือที่ประจำการที่สันดอนทรายอีกแห่งหนึ่ง นั่นคือ Second Thomas Shoal นะคะพื้นที่ในบริเวณที่ทั้งสองประเทศกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์นั้นมีทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ รวมทั้งฝูงปลาจำนวนมาก และแอ่งน้ำเค็มสีฟ้าใสที่สามารถใช้เป็นพื้นที่หลบภัยในยามที่มีพายุใหญ่อีกด้วยค่ะ
ครับยังอยู่กันที่เอเชียนะครับรัฐบาลเกาหลีใต้ให้เวลาแพทย์ที่ผละงานประท้วงหยุดงานไปจนถึงวันพฤหัสบดีนี้เพื่อให้กลับไปทำงานโดยยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ถูกลงโทษหากกลับไปรายงานตัวกับที่ทำงานเก่าภายในกำหนดเส้นตายแต่หากฝ่าฝืนก็จะมีผลตามมาซึ่งอาจรวมถึงการระงับใบประกอบวิชาชีพแพทย์ด้วยครับ แพทย์ฝึกหัดราว 9,000 คนเริ่มผละงานตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วเพื่อประท้วงแผนของรัฐบาลที่จะเพิ่มการรับนักศึกษาแพทย์อีกราว 65% ครับโดยการผละงานนี้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อการทำงานของโรงพยาบาลต่างๆทำให้ต้องมีการยกเลิกแผนการผ่าตัดและการรักษาอื่นๆมากมาย รัฐบาลเกาหลีใต้ระบุว่าการเพิ่มจำนวนหมอเป็นสิ่งจำเป็นในการรับมือกับจำนวนผู้สูงอายุในประเทศที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยปัจจุบันอัตราส่วนแพทย์ต่อผู้ป่วยของเกาหลีใต้อยู่ในระดับต่ำที่สุดประเทศหนึ่งในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะครับ บรรดาผู้ประท้วงให้เหตุผลว่ามหาวิทยาลัยต่างๆไม่สามารถรับรองนักศึกษาแพทย์จำนวนมากขึ้น และนโยบายใหม่นี้จะไม่ช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนหมอในบางสาขาสำคัญที่มีค่าจ้างต่ำ เช่นกุมารแพทย์และแพทย์ประจำฝ่ายฉุกเฉินครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้ปาร์คมินซูกล่าวในวันจันทร์ว่ารัฐบาลจะไม่เอาผิดทางวินัยต่อบรรดาแพทย์ที่ร่วมประท้วงผละงานหากพวกเขากลับมาทำงานภายในวันพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์นี้ แต่หากกลับมาไม่ทันกำหนดเส้นตายดังกล่าว พวกเขาจะถูกลงโทษด้วยการระงับใบประกอบวิชาชีพแพทย์อย่างน้อย 3 เดือน และอาจถูกไต่สวนหรือดำเนินคดีทางกฎหมายได้ครับ ตามกฎหมายของเกาหลีใต้ได้มีการอนุญาตให้รัฐบาลออกคำสั่งบังคับให้แพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกลับไปทำงานได้หากมีสถานการณ์ร้ายแรงต่อระบบสาธารณสุขของประเทศ ซึ่งหากฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกสูงสุด 3 ปี หรือปรับราว 30 ล้านวอน หรือประมาณ 800,000 บาท รวมทั้งอาจถูกยึดใบประกอบวิชาชีพได้ตามกฎหมายครับ เมื่อต้นเดือนนี้แพทย์ฝึกหัดในเกาหลีใต้ราว 7,800 คนทั่วประเทศผละงานประท้วงเพื่อคัดค้านแผนการดังกล่าวของรัฐบาลนะครับ ที่ต้องการเพิ่มนักศึกษาแพทย์อีก 2,000 คนภายในปีหน้าจากระดับ 3,058 คนในปัจจุบัน โดยมีแผนจะเพิ่มจำนวนนักศึกษาแพทย์เป็น 10,000 คนภายในปี 2035 ด้วยนะครับ ทุกท่านสามารถรออัปเดตข่าวต่างๆของเราได้จากสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับ โดยไป follow เราที่ Facebook X หรือ Instagram VOA Thai และ Subscribe YouTube VOA Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify นะครับ ก่อนจะไปดูประเด็นของเทคโนโลยีนะครับ มาดูภาวะการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์กันบ้างครับ วันนี้แดงยกกระดานครับ โดยดาวโจนส์ร่วง 62 จุด ปิดที่ 39,069 จุด S&P ลดลง 19 จุด หรือ 0.4% ที่ 5,069 จุด NASDAQ ลงไปเช่นกันครับ 20 จุด หรือประมาณ 0.13% ที่ 15,976 จุด ส่วนราคาทองคำในวันนี้มีการซื้อขายลดลง 0.38% ที่ 2,041.70 ดอลลาร์ 70 เซนต์ต่อออนซ์ สำหรับอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะครับ 1 ดอลลาร์แลกได้ 35 บาท 93 สตางค์ครับ
มาที่เรื่องราวของเทคโนโลยีกันที่ญี่ปุ่นนะคะ ยานลงจอดดวงจันทร์ของญี่ปุ่นค่ะ สร้างความประหลาดใจให้กับบรรดานักวิทยาศาสตร์นะคะ ด้วยการตื่นขึ้นมาเองหลังจากหลับไหลในช่วงกลางคืนบนดวงจันทร์นานถึง 2 สัปดาห์นะคะ ตามการเปิดเผยของทางสำนักงานสำรวจอวกาศของญี่ปุ่นค่ะ โดยยาน Smart Lander for Investigating Moon นะคะหรือ SLIM ลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์เมื่อเดือนที่แล้ว แต่ว่าในขณะที่ลงจอดนั้นค่ะเกิดปัญหาเครื่องยนต์ของยานทำให้ยานดังกล่าวลงจอดแบบเอียงและแผงโซล่าก็หันไปทางทิศตะวันตกแทนที่จะเป็นด้านบนส่งผลให้การรับพลังงานแสงอาทิตย์ทำได้ไม่สมบูรณ์ทำให้ยานปิดตัวลงนะคะแล้วก็ไม่มีพลังงานเหลือนั่นเอง แต่เมื่อดวงอาทิตย์โคจรเปลี่ยนทิศค่ะยานลำนี้กลับตื่นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อ 29 มกราคมนะคะ และปฏิบัติภารกิจสำรวจดวงจันทร์ด้วยกล้องที่ติดอยู่ด้านนอกยานได้เป็นเวลา 2 วันและส่งข้อมูลกลับมายังโลกแต่ก็กลับไปนอนหลับอีกครั้งเมื่อความมืดมาเยือนค่ะและในวันจันทร์นะคะสำนักงานสำรวจอวกาศญี่ปุ่นโพสต์ทางสื่อสังคมออนไลน์ X ว่าเมื่อวานนี้เราส่งคำสั่งไปซึ่งยานสลิมตอบสนองกลับมาได้ยืนยันว่ายานสามารถรอดจาก ลงจอดรอดจากกลางคืนอันยาวนานและหนาวเย็นบนดวงจันทร์และยังสามารถรักษาระบบการสื่อสารเอาไว้ได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามทางสำนักงานสำรวจอวกาศญี่ปุ่นไม่สามารถยืนยันได้ค่ะว่ายานลำนี้จะตื่นได้อีกนานแค่ไหนหรือจะสามารถส่งการสื่อสารกลับมาได้อีกหรือไม่และหากกลับไปนอนหลับอีกครั้งเมื่อเวลากลางคืนมาถึงมันจะตื่นนอนได้อีกหรือเปล่าทั้งนี้กลางคืนบนดวงจันทร์มีเวลานานราว2สัปดาห์ค่ะและมีอุณหภูมิเย็นจัดในระดับติดลบ130องศาเซลเซียสในขณะที่ช่วงกลางวันนะคะมีอุณหภูมิร้อนจัดถึง100องศาเซลเซียสทีเดียว ยานสลิมมีฉายาว่า Moon Sniper ค่ะเพราะว่ามีเทคโนโลยีที่สามารถกำหนดจุดลงจอดได้แบบแม่นยำร่อนลงพื้นผิวดวงจันทร์ได้สำเร็จเมื่อ 20 มกราคมที่ผ่านมาและถือเป็นก้าวสำคัญของโครงการอวกาศญี่ปุ่นนะคะหลังจากที่ประสบความล้มเหลวมาหลายครั้งโดยก่อนหน้านี้นะคะซึ่งทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่ 5 ค่ะที่สามารถส่งยานลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จต่อจากสหรัฐสหภาพโซเวียตจีนและอินเดียค่ะ
ครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่ทำงานนอกโลกนะครับในความเป็นจริงนะครับหุ่นยนต์เนี่ยต้องพึ่งแบตเตอรี่ที่เป็นขุมพลังสำคัญของตนเสมอนะครับเพื่อใช้ประมวลผลแล้วก็ดำเนินกิจกรรมต่างๆแต่ว่าแบตเตอรี่ก็สร้างข้อจำกัดบางประการสำหรับการใช้งานอีกทั้งยังส่งผลเชิงลบต่อสภาพสิ่งแวดล้อมด้วยการเปลี่ยนเป็นขยะด้วยแต่เมื่อไม่นานมานี้นะครับมีผู้สามารถพัฒนาหุ่นยนต์ใช้บนโลกนะครับที่ไม่ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่ได้และคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยมีรายงานจากผู้สื่อข่าว VOA นาตาชามอสโกวายามานำเสนอครับ
เมื่อเร็วๆนี้มหาวิทยาลัยแห่งวอชิงตันได้พัฒนาหุ่นยนต์ที่ปราศจากแบตเตอรี่และยังสามารถค้นหาแหล่งพลังงานให้กับตัวของพวกมันเองได้
Are photodiodes.
คาร์ลจอห์นสันนักศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยแห่งวอชิงตันผู้ร่วมประดิษฐ์หุ่นยนต์จิ๋วมิลลิโมบายหุ่นยนต์ที่มีขนาดเท่าปลายนิ้วและยังมีคุณสมบัติพิเศษเหนือกว่าหุ่นยนต์จากคู่แข่งรายอื่นโดยเขาเผยว่าเคล็ดลับที่สำคัญคือโฟโตไดโอด
There are photodiodes, which are little sensors that can detect light on each of the corners. And so what it can do is actually move towards the
จอห์นสันอธิบายว่าโฟโตไดโอดเป็นเซ็นเซอร์ขนาดเล็กที่สามารถตรวจจับแสงในแต่ละมุมได้ซึ่งหมายถึงความสามารถทำให้หุ่นยนต์จิ๋วนี้จริงๆแล้วมันมองหาแหล่งพลังงานให้กับตัวเองได้อย่างไม่ยาก โดยพื้นฐานแล้วเหล่าหุ่นยนต์สามารถดำเนินงานแบบไร้แบตเตอรี่ไปได้โดยตลอด โดยพวกมันจะอาศัยการดึงพลังงานจากสิ่งที่อยู่รอบตัว อย่างเช่น แสงหรือคลื่นวิทยุ และวิธีดังกล่าวจะไม่ก่อให้เกิดขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วย ทีมงานจากมหาวิทยาลัยแห่งวอชิงตันนั้นมีความเชี่ยวชาญในการเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก ตัวอย่างเช่นเมาส์คอมพิวเตอร์ที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ และไมโครชิปจิ๋วติดปีกหรือว่า microflyers ที่มีเซ็นเซอร์รวบรวมข้อมูล ซึ่งเป็นการใช้ศิลปะการพับกระดาษ มาประยุกต์ร่วมกับงานด้านวิศวกรรม และทำให้มันสามารถเปลี่ยนรูปทรงเพื่อปรับทิศทางในการบิน ทั้งนี้สิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดที่ว่ามาถูกสร้างด้วยมือทั้งสิ้น และวินเซนเต้ อาโรโยสหนึ่งในสมาชิกของทีมเล่าว่า กระบวนการทั้งหมดนี้เสมือนบททดสอบความอดทนสำหรับทีมงานที่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์เพื่อประกอบส่วนต่างๆของหุ่นยนต์
Electronics has been a passion from childhood, but to work at the small scale and at this scale is
อาโรโยสเป็นผู้ที่หลงใหลในอิเล็กทรอนิกส์มาตั้งแต่เด็ก เขายอมรับว่าการที่ต้องประดิษฐ์อุปกรณ์เล็กจิ๋วขนาดนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดฝันมาก่อน ในส่วนของลักษณะเด่นของหุ่นยนต์จิ๋วที่พัฒนาออกมานี้ ยังมีเรื่องของขนาดเล็กที่เท่ากับเหรียญเพนนี และยังสามารถรับน้ำหนักได้เกือบ 3 เท่าของตัวมันเองด้วย
We're looking forward to finding ways to get a lot of these small robots working together to accomplish more complex tasks, like monitoring entire industrial areas
แซคคารี เอง เกลฮาร์ดผู้ ร่วมประดิษฐ์หุ่นยนต์จิ๋วเผยถึงก้าวต่อไปว่า
or searching for contaminants in the environment. Have all the
เรากำลังหาวิธีที่จะทำให้หุ่นยนต์ขนาดเล็กจำนวนมากเหล่านี้ทำงานร่วมกันสำหรับคำสั่งที่มีความซับซ้อนมากขึ้น อย่างเช่นการตรวจสอบพื้นที่อุตสาหกรรมทั้งหมด หรือการค้นหาสิ่งปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม ในอนาคตนะครับทีมงานหวังที่จะใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่เคลื่อนไหวจากพลังงานไร้แบตเตอรี่แบบเดียวกันนี้ ในอุตสาหกรรมต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ และการสำรวจอวกาศในลำดับต่อไป ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รัฐการค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
สวัสดีค่ะ
แหมเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ในแง่ของพลังงานนะไปเก็บเอาพลังงานรอบตัวมา
ใช่
ใช้เพื่อให้ตัวเองทำงานได้เนาะ
อืมก็
โดยที่ไม่เกิดขยะอิเล็กทรอนิกส์น่าสนใจ แล้วก็ไปทำในพัฒนาในอุตสาหกรรมในโรงงานดิฉันก็เลยนึกถึงสาวโรงงานค่ะคุณนิติการคุณนพรัตน์
ครับ ยังไงครับ
ค่ะ
สาวโรงงานและหนุ่มโรงงานของดิฉันจะไปอยู่ที่ไหนนะ
โอ้เราก็
<laughs> หุ่นยนต์เดินเต็มไปหมด
คิดว่างานพวกนี้คงเป็นงานที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงที่ไม่ใช่มนุษย์นะมนุษย์เป็นควบคุมถูกคือเขาบอก concept ของการใช้อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเทคโนโลยีคือเพื่ออำนวยความสะดวกแต่คนเราต้องเป็นคนคุมเพื่อดูภาพรวมอยู่ดีก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้มนุษย์
อืม อืม
ค่ะ
เราเนี่ยมีการพัฒนาทักษะเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ไม่ต้องไปเก่งเท่าหุ่นยนต์หรอกครับเพียงแต่ว่า ถ้าผู้ประกอบการท่านใดที่แบบหัวใสหน่อยในการแบบอยากจะใช้หุ่นยนต์อย่างเดียวเนี่ยคงเป็นทางออกของเขาซึ่งก็จะกระทบเราอย่างที่เรากลัวกันนะครับ
ใช่แต่คือหมายความว่าก็อาจจะไม่ได้กระทบโดยรวม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราทราบถึงโอกาสแล้วก็ความท้าทายที่จะเกิดขึ้นกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่จะคืบคลานเข้ามาเนี่ยแล้วเราปรับตัวทันเรียนรู้ที่จะยกระดับทักษะตัวเองที่คุณนพรัตน์ว่าไปเนี่ย
อืม อืม ครับ
เราก็จะได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดเหล่านี้ค่ะ
ค่ะหุ่นยนต์ก็มีพลังงานให้ใช้ เรื่อยๆนะเขาไม่มีแก่เหี่ยวย่นเหมือนเรานะคุณอิทธิการคุณ
อืม
พูด
นพรัตน์
แหม
พูดคำว่าเหี่ยวย่นก็
เขาไม่มีเ
เราไม่มองว่าเหี่ยว
รู้สึ
กษียณ
ย่น <chuckles> เรามองว่าเราเนี่ยมีวัยที่เรา
กเจ็บปวดเลย
active เราก็มีวัยที่เราพักผ่อนหุ่นยนต์เขาทำงานหนักตลอดชีวิตจนกว่าเราจะกำจัดทิ้ง
เขาไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
ก็ปล่อยเขาไปฮะเราก็คือทำงานตอนที่เรากำลังสนุกกับมันแล้วก็ทำได้ดีใช่ไหมฮะถึงเวลาเราก็ไปท่องเที่ยวพักผ่อน กินดื่มตามสบายอะไรอย่างงี้คิดมองโลกแง่ดีฮะบวกๆฮะ
อันนี้คือข้อได้เปรียบของเราถูกไหมคะคือข้อได้เปรียบ
ใช่ครับ
ใช่เป็นข้อเป็นจุดแข็งของเรา
คือเรา มีโอกาสพักผ่อนได้ในที่สุด
ใช่ถูกต้องฮะมันเป็นทางเลือกของเราครับเป็นนะเขาเรียกนะ
<laughs>
free will ของมนุษย์เราสามารถคิดเลือกทำอะไรก็ได้
ใช่
ค่ะ เอาละค่ะนี่เป็นข้อมูลมุมมองที่น่าสนใจจาก VOA วันนี้ค่ะขอบคุณคุณนพรัตน์คุณนิติการและทีมงานนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจาก